ก้องสมเกียรติ จันทรา จากเด็กแว้นหลังถนนสู่สนามการแข่งขันชิงแชมป์โลกผู้ที่จารึก และเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดที่ตัวเองมีกับการเป็นคนไทยคนแรกที่ชนะในการแข่งขันระดับเวิลด์กรังปรีที่สนามมันดาลิก้าประเทศอินโดนีเซีย คนไทยคนแรกที่สามารถเก็บคะแนนสะสมรวมได้มากที่สุดในรุ่นโมโตทู คนไทยคนแรกที่สามารถขึ้นโพเดียมได้ถึง หก ครั้ง และเป็นการชนะถึง สอง ครั้ง ที่สนามมันดาลิก้าประเทศอินโดนีเซีย และสนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่น คนไทยคนแรกที่สามารถคว้าตำแหน่ง pole position ได้ถึง สอง ครั้งที่สนามช้างประเทศไทย และสนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่น คนไทยคนแรกที่สามารถทำแกรนด์สแลม หรือการทำเวลาได้ดีที่สุดอันดับหนึ่งทุกรอบนับตั้งแต่ซ้อมจนกระทั่งเสร็จการแข่งขันได้ที่สนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่น คนไทยคนแรกที่สามารถขึ้นโพเดียมในสนามโฮมเรส คนไทยคนแรกที่ได้รับโอกาสให้ขึ้นไปแข่งในรุ่นโมโต จี พี คนไทยคนแรกที่สามารถทำคะแนนเก็บสะสมได้ในรุ่นโมโต จี พี วันนี้ก้องสมเกียรติ จันทราก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จแล้ว ทุกวันต่อจากนี้ไปให้คิดว่ามันคือกำไรของชีวิต สู้ๆก้อง